การสำรวจถ้ำกองลอนาตาล หรือถ้ำนาตาลกองลอตามชื่อพื้นเมือง ทำให้ถ้ำนี้มีสองชื่อมาแต่โบราณ หากเขียนลงในรายงานสำรวจอาจทำให้เกิดความสับสน นักสำรวจยุคแรกจึงเขียนชื่อถ้ำลงในรายงานว่า ถ้ำภูหินบูนคำม่วน บันทึกที่เขียนในรายงานเมื่อวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช 1890 กล่าวถึงอุโมงค์ที่มืดสนิท มีโพรงกว้างใหญ่ สามารถใช้เดินเรือได้ทั้งปี แม้ในช่วงฤดูน้ำหลาก มีระดับน้ำขึ้นสูงสุด แม่น้ำภูหินบูนจึงสามารถไหลผ่านเข้าไปในโพรงถ้ำที่ถูกกัดเซาะได้ และยังพบว่าถ้ำแห่งนี้ นอกจากมีโพรงถ้ำกว้างใหญ่แล้ว ยังเป็นถ้ำลอดผ่านภูเขาที่มีความยาวไกล ทำให้เกิดทางเดินของแม่น้ำใต้ดิน ไหลลึกเข้าไปในภูเขาหินหลายกิโลเมตร